เจอกันอีกแล้วนะครับกับเก๋ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Everest สิบนะเป็นไงครับรถยอดนิยมอีกเช่นเคยนะครับผมตัวนี้ครับมากับชุดแต่งแบบอ่าเขาเรียกว่าแต่งวิกเตอร์นะครับผมแต่ว่าเล่นเฉดสีนิดนึงอ่าเฉดสีแบบแตกตาแปลกตาอ่าโทษทีแปลกตานะครับ ปกติแล้วก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเองนะครับว่าอยากได้สีแบบไหนเนาะโอเค เดี๋ยวมาเปิดหัวเลยว่ารุ่นนี้ครับผมขายราคาเท่าไหร่นะครับ ผมขายราคาแค่หนึ่งล้านสองแสนนะครับผมน้องหนึ่งสองสี่เก้านะครับผมได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับผมผ่อนเท่าไหร่ครับ หรืออยากผ่อนแค่ หมื่นสามพัน กว่าบาทก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดโปรพิเศษให้นะครับ ใช้เงินออกรถ แปดหมื่นเก้าพัน ผมก็จัดให้ได้นะครับผมโอเค อ่าหนึ่งสองสี่เก้าเนี่ยครับได้ชุดแต่งแบบไหนบ้างมาดูในคลิปนี้นะครับผมเริ่มจากตัวกระจังหน้าเลยครับ เป็นกระจังหน้าแบบอ่าเขาเรียกว่ากระจังหน้าวิกเตอร์เนาะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะครับผมก็จะเป็นช่องแบบอ่าใหญ่หน่อยนะครับผมแล้วก็มีรูปม้าขึ้นมาให้มันดูเป็นเอกลักษณ์ของรถ Ford นะครับผม Ford จริงๆตัวม้าเนี่ยมันจะอยู่ในรุ่นมัสแตงนะครับผมเราก็มาใส่ในเอเวอเรสต์ครับมันก็ทำรถให้มันดู high ขึ้น มีราคาขึ้นสวยงามขึ้นนะครับผมมาพร้อมกับกันชนด้านล่างครับกันชนด้านล่างก็จะทำเป็นสี อ่าสีดำเงานะครับผมพอเป็นสีดำเงาเนี่ยครับมันตัดกับสีขาว มันก็ทำให้รถดูดีดูสวยงามมากขึ้นนะครับผม ในรุ่นนี้นะครับผม เป็นไฟ daytime มาให้นะครับไฟ daytime แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับผมมีไฟตัดหมอกมาพร้อมนะครับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผม สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดก็ สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งในระยะไกลๆนะครับผมใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสาม เนี่ยครับอัตราการกินน้ำมันเขาจะอยู่ประมาณ สิบสาม กิโลลิตรได้นะครับผมแต่ถ้าวิ่งในเมืองเราก็มีโหมดขับขี่มาให้นะครับใช้โหมดประหยัดได้นะครับมันมีโหมดขับขี่ไหมแค่สี่โหมดเนาะในรุ่นนี้นะครับผมมีโหมดปกตินะครับผมโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงแล้วก็โหมดกันถนนลื่นอะไรนี้นะครับก็ ตอบโจทย์นะครับในรุ่นนี้นะครับมีระบบลอมด้วยนะครับระบบลอมเนี่ยครับช่วยการป้องกันการพลิกคว่ำของตัวรถเนาะเวลาเราเข้าโค้งแรงๆเนี่ยครับล้อข้างใดข้างหนึ่งที่มัน ยกเหนือระดับจาก พื้นนะครับมันก็จะมีการกระจายแรงเบรกไปให้ล้อข้างหนึ่งครับเพื่อเป็นการถ่วงน้ำหนักนั่นเองนะครับผมมาดูกันอีกข้างดีกว่าครับลูกค้าเขาอยากได้ยางมิชลินนะครับผมยางมิชลินแต่ว่าเปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อใหม่นะ ตัวนี้จะเป็นล้อ Oasis ครับผมเป็นล้อขอบยี่สิบเหมือนกันนะครับผมเป็นล้อขอบยี่สิบอ่าเดิมๆของเจ้าตัวเทนนะครับจะเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับผมเราก็ใส่เป็นขอบยี่สิบได้นะครับล้อขอบยี่สิบครับแล้วก็ใส่ยางมิชลินนี่ครับยางมิชลินครับสเปคหน้ายางเขาก็เป็นหน้ายางสอง สองหกห้านะครับผม แก้มยางก็ห้าสิบนะครับผมก็ยี่สิบนะครับผมอันนี้ก็มาใส่เป็นปั๊มเบรกแบบเขาเรียกว่าเป็นปั๊มหลอกนะครับเพิ่มความสวยงามให้ตัวรถนะครับให้มันมีดูมีลูกเล่นนิดนึงนะครับผมเป็นสีแดงจะเป็นสีเขียวสีม่วงสีส้มอะไรก็ได้นะครับแต่ลูกค้าอยากได้แบบสีแดงเพราะสีแดงมันตัดกับสีขาวอยู่แล้วมันก็สวยงามของมันเลยครับครับผมรุ่นนี้นะครับเป็นปีกนกแบบอิสระนะครับเป็น รถรุ่นนี้จะไอตัวนี้ครับของลูกค้าเขาจะไม่ได้โหลดนะก็คือแบบเดิมๆนะครับผมพอใส่ยางมิชลินแล้วมันทำให้ดูรถเตี้ยลงเนาะแต่แต่ไม่ได้โหลดนะครับ ผมว่าแบบนี้ก็สวยงามนะใช้งานแล้วก็ตอบโจทย์ด้วยนะครับผม มาดูกระจกเขาดีกว่าครับกระจกเนี่ยเขาจะติดฟิล์มเป็นฟิล์ม Hi-Kool Ceramic นะครับฟิล์ม Hi-Kool Ceramic ก็กรองแสงได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมองจากด้านในเนี่ยครับออกมาด้านนอก มองเห็นชัดปกตินะครับแต่เวลามองจากข้างข้างในอ่ะมองจากข้างนอกเข้าไปข้างในครับมันจะดูมืดหน่อยนะครับผมก็ถือว่าใครที่แบบไม่อยากให้ใครมองเห็นเราก็ฟิล์มตัวนี้ผมมีแนะนำนะครับผมมาดูภายในกันนิดนึงครับว่า อ่าสวยงามขนาดไหนนะครับผม ตัวนี้นะครับนี่ครับ เบาะเขาเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับผมแล้วก็ เบาะภายในก็ดูเป็นหนังสวยงามนะครับอ่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ปรับขึ้นลงดึงเข้าหาตัวเองได้นะครับหน้าจอก็แสดงผลสวยงามนะครับ หน้าจอซิงโฟอ่าหน้าจอฟิง โฟร์ เอ ตรงกลางนะครับก็เป็นหน้าจอที่เอาไว้ดู Navigator ได้นะครับผมหรือสามารถตั้งค่าผ่านหน้าจอได้นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์หก speed เนาะตัวนี้ครับผมอ่า ภายในสวยงามนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวมาดูด้านข้างด้านหลังกันนิดนึง ด้านหลังไปไปดูด้านหลังดีกว่าเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยครับ อ่า อันนี้ผมจะใส่เป็นชุดเขาเรียกว่าชุดครอบ อ่าครอบไฟเนาะชุดครอบไฟนะครับผมเนี่ยไฟเบรกของเอเวอเรสต์ก็จะเป็นแบบนี้แหละก็จะสวยงามนะครับเวลาเบรกก็จะขึ้นนี้สีขาวอ่าตัวนี้เป็นไฟถอยอันนี้เป็นไฟเบรกนะครับผม บั้นท้ายของเจ้าตัว วิกเตอร์เนี่ยครับจะมีท่อให้เลือกหลายแบบนะครับตัวนี้จะเป็นท่อแบบเขาเรียกว่าท่อ Infinity ก็คือเป็นคล้ายๆแบบเลขแปดนะครับผมจะมีทั้งข้าวหลามตัดแล้วก็มีทั้งวงกลมนะครับผมสามารถเลือกได้นะครับผม สวยงามไหมครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับราคาหนึ่งสองสี่เก้านะครับผมได้ชุดแต่งแบบนี้เลยครับผมกับเก๋นะครับผมในช่องนี้ อี พี นี้นะครับผมก็อยากฝากให้ติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ โปรดีๆแบบนี้นะครับแชร์ออกไปได้นะครับแคปหน้าจอแล้วส่งมาหาผมนะครับผมให้ค่าขนมด้วยนะครับผมเอาไว้ อี พี หน้านะครับไว้เจอกันนะครับอยากทดลองขับก็ทักหาผมได้นะครับ Ford อาร์ เอ็ม เอ พระรามห้านะครับผม อี พี นี้ครับไว้แค่นี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ